สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ เป็นไงอย่าอิจฉาน้ำค้างนะคะ อิจฉาละสิคือตอนนี้น้ำค้างนี่นะคะโชคดีมากเลยค่ะแม่ ดูสิคะเพชรทองเต็มตัวไปหมดเลยและอิจฉารองเท้าน้ำค้างละสิ ไม่มีใช่ไหมแต่งตัวต้องให้แมทแบบน้ำค้างนะคะเห็นไหมคะแมทไหมรองเท้าต่างหูแมทไหมค่ะเอาแมทนี้แมทเดียวแมทหน้าไม่ต้องแต่งแล้วค่ะ ค่ะโอ้ย ตอนนี้นะคะ คือว่า เนี่ย น้ำค้างนะคะโชคดีมากเลยเสียนะก็ตามใจน้ำค้างทุกอย่างเลยค่ะค้างอยากจะได้อะไรดูสิแก้วแหวนเงินทองหามาให้น้ำค้างทุกอย่างแต่ว่าค้างนี่ก็ยังแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งว่าเสียเนี่ยเขาเวฟไปแล้วก็เวฟมา บางทีก็หายไป 2-3 วันแล้วก็กลับมาค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะแค่ทิ้งเงินทิ้งทองไว้น้ำค้างใช้เนี่ยน้ำค้างก็พอใจแล้ว งงสิเนี่ย เห็นน้ำค้างเห็นไหมคะน้ำค้างเนี่ยชอบเล่นพระนะคะ เพราะว่าพี่สังพ่อเนี่ยมีพระเยอะมากเลยค่ะอุ้ยมีหลายองค์เลยค่ะสรรพคุณแต่ละองค์เนี่ยโหสุดยอดเลยค่ะมีอยู่องค์หนึ่งค่ะนี่ พระรอด พระรอดค่ะ มีนี่ค่ะคนข้างบ้านคนข้างบ้านน้ำค้างมาหาเลย ชื่อไอ้บิ๊กไอ้บิ๊ก เจ๊น้ำค้างครับผมอยากจะขอเช่าพระเจ๊สักองค์หนึ่งครับพระอะไรก็ได้ที่เมียตามไม่ได้อะครับ น้ำค้างก็เลยให้ไปเลยค่ะพระรอด สรรพคุณไม่ต้องพูดถึง ไอ้บิ๊กเอาไปเลยค่ะพระรอดของพระรอดไปเลยค่ะ วันนั้นเมียตามไปเจอที่โรงแรมค่ะ พระรอดแต่ไอ้บิ๊กไม่รอด
โอ้
ขอบคุณค่ะ เวรกรรมของมันเนอะ เอาไม่เป็นไรค่ะโอ๊ยเดี๋ยวประทานโทษนะคะเดี๋ยวเรามีสายเข้าแป๊บหนึ่งนะคะ ตริงติ๊งตริงติ๊งเดี๋ยวสักครู่นะคะสักครู่นะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณหญิงขมิบสี แหมโทรมาแต่วันเชียอะไรนะคะอ๋อฉันไปเล่นไพ่ โอ้วันนี้มีกี่ขานะคะอ๋อมีสี่ขามีคุณหญิงขมิบสีมีน้ำค้างโอ้ยคุณหญิงขี่ลังก็มาเหรอคะ อินดีค่ะอินดี ได้เลยค่ะเดี๋ยว 3 โมงเย็นเจอกันนะคะได้เลยค่ะเสียถลอกสาก โอเคค่ะเดี๋ยวเล่นแค่ถลอกปอกเปิกไปเลยค่ะได้ค่ะ ดูซิคนพันไม่ทำอะไรค่ะเล่นไพ่เลยก็เก็บดอกไปวันๆเดี๋ยววันนี้ขาไพ่โทรมาตามแล้ว นัดเอ้ย <coughs> นัด ก เอารถออกเลยลูกนะเอารถป้ายแดงเลยที่แม่เพิ่งไปถอยมาเมื่อวานนี้นะ ป้ายแดงนะ ปอร์เช่ลูกปอร์เช่ป้ายแดงอะลูกฮะ แม่เพิ่งไปถอยมา
มาแล้วครับคุณแม่
ไหนรถ
นี่ครับ รถเข็นผัก
เข็นผัก
ครับผม
แล้วปอร์เช่แม่ไปไหนอะลูก
อ๋อ ไฟแนนซ์มายึดไปแล้วครับ
แสดงว่ามึงไม่ได้ไปส่งรถให้กูเลยใช่ไหม
ลืม
ตายแล้วไม่เป็นไรค่ะช่วงนี้จะได้ลดภาวะโลกร้อนไปรถเข็นผักก็ได้ช่วงนี้อะไรมันก็แพงไปหมดหมูก็แพงน้ำมันก็แพงประหยัดน้ำมันค่ะ
ครับผม ไปได้นะ ครับผม
อ่ะไปจ้า แล้วมันขึ้นยังไง จะนั่งยังไงคะ หันหลังด้วย ไปอย่างนี้ใช่ไหม โอเค อย่างนี้ใช่ไหม ประทานโทษค่ะ น้ำค้างไปก่อนนะคะแม่คะ เดี๋ยวจะอัพเฟซให้นะคะอัพเฟซให้นะคะ
น้ำค้างนั่งรถเป็นคุณนาย